ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AQ สอนการใช้ Vegas Pro นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนการทำเทคให้มันเต้นได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ background วิดีโอนะครับ กับเสียงประกอบ background อะไรประมาณนี้แหละ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็ต้องสร้าง insert video track นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือตามที่เราต้องการเลยนะครับ ซึ่งผมจะพิมพ์คำว่าเป็นรายการใหม่ครับ Hon Tour TV ก็ปรับฟอนต์ครับ ปรับฟอนต์ ปรับไซส์ ปรับตัวหนังสือตามใจชุนเลย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เลือกฟอนต์เสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องทำช่วงมัน intro เข้ามาตามเสียงเพลงตามจังหวะเพลงที่เราเลือกไว้นะครับ ซึ่งผมคิดไปก่อนแล้วว่าจะต้องให้มันเข้ามาแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง play ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ก๊อปเทคมาจังหวะเสียงตรงนี้ใช่ไหมฟึบ จะให้มันเป็นเหมือนเป็นหยดน้ำอะไรประมาณติ้งมันจะเป็นเสียงติ้ง ตึ้งอะไรประมาณนี้ผมก็จะให้มันเป็นหยดน้ำครับ ซึ่งจะทำให้เป็นหยดน้ำได้ ก็อันดับแรกให้เรา insert video ครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เรา โหลดไว้ ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็มาขอได้นะครับ ก็ผมก็จะเอาใส่ฟึบ อันนี้เราก็จะต้องใช้เอฟเฟกต์ช่วยนะครับ ไปที่ไอ้ตัวเนี้ยครับ ตรงเนี้ยที่เป็นฟิล์มเหมือนตัวหนังอะครับ กดเข้าไปปุ๊บกลับเป็น custom ครับ คือกำหนดเองแล้วเลือกเอฟเฟกต์ชื่อว่า High Map นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงเสือเราก็จะหายไปใช่ไหม ไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็ปรับของเราต่อ ชึบ ก่อนเราจะปรับเราต้องทำให้ตรงหนังสือมันอยู่ที่เดิมก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่อยู่ที่เดิม ลบ ลบ ตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมแล้วครับ โอเคนะครับ จะเป็นหยดน้ำเห็นหรือเปล่า สวยไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ให้ตรงหนังสือมันเต้นตามจังหวะเพลง ปุ๊บ แล้วก็ปิดตรงนี้ธรรมดา แล้วก็ ขยายให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันเอียงนิดนึง เหมือนมัน จะอะไรสักอย่าง ปุ่ม แล้วก็เล็กลงใช่ไหม ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ลองไปปรับกันดู เห็นปะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดต่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนจบคลิปก็จะเปิดให้ดูหนึ่งทีนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ แล้วเจอกัน ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ